กรมประมงได้รับเรือประมงไทย 6 ลำกลับเข้าฝั่งจังหวัดสงขลาตามหลักเกณฑ์เรือเปลี่ยนพื้นที่ทำการประมง ขณะที่เรือประมงไทย 4 ลำที่ถูกทางการมาเลเซียจับกุมขณะนี้สามารถช่วยเหลือทั้งคนและเรือกลับมาอย่างปลอดภัยท่ามกลางความดีใจของญาติและส่วนราชการที่รอต้อนรับค่ะ ที่ท่าเทียบเรือประมงสงขลา 2 ท่าสะอ้าน ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา นายบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมง ได้มอบหมายให้นายจรูญศักดิ์เพชรศรี ผู้ตรวจราชการกรมประมง เป็นประธานในการแถลงข่าวร่วมต้อนรับเรือย้ายพื้นที่ทำการประมง จากอันดามันสู่อ่าวไทย โดยมีนายเจริญโอมณี ประมงจังหวัดสงขลา ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมทั้งนี้เนื่องจากเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมา เรือประมงไทยจำนวน 4 ลำ มีลูกเรือทั้งหมด 19 ราย เป็นเรือย้ายพื้นที่ทำการประมงจากอันดามันสู่อ่าวไทย ถูกทางการมาเลเซียจับกุมในข้อหาผ่านน่านน้ำภายในโดยไม่ได้รับอนุญาต อธิบดีกรมประมงจึงได้มีการรายงานเรื่องนี้ไปยังร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อเร่งประสานคณะกรรมการประสานงานชายแดนไทยมาเลเซียผู้ว่าราชการจังหวัดในพื้นที่กองทัพเรือภาค 2 ภาค 3 และหน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งให้ความช่วยเหลือโดยเรือประมงไทยที่ถูกจับกุมทั้ง 4 ลำประกอบด้วยเรือซับรุ่งเจริญชัย 31 เรือลูกเจี๊ยบ 89 เรือลอทวีทรัพย์ 29 และเรือวีระประมง 999 ซึ่งมีลูกเรือรวมทั้งหมด 19 คนเป็นคนไทย 11 คน เมียนมา 7 คน และกัมพูชา 1 คน ส่วนเรือประมงที่เข้าเทียบท่าที่ท่าเทียบเรือนี้วันนี้ยังมีเพิ่มเติมอีก 2 ลำ คือเรือราวีสีทอง 51 และเรือปอซับเป็น 1 รวมเป็น 6 ลำค่ะ
ขณะที่เรือเข้าเทียบท่านะครับสังเกตได้ว่าทุกคนยังมีกำลังใจดีผู้ควบคุมเรือและลูกเรือบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าทีแรกก็ตกใจแต่ด้วยการพิสูจน์ได้ว่าไม่ได้จงใจล่วงล้ำน่านน้ำบวกกับการช่วยเหลือของทางการไทยก็ทำให้อุ่นใจมากขึ้นซึ่งสาเหตุที่แท้จริงเป็นเพราะว่าเรือหนึ่งลำเครื่องยนต์ขัดข้องคลื่นเลยซัดลอยลำเข้าไปในเขตน่านน้ำมาเลเซียทำให้เรืออีก3ลำต้องเข้าไปช่วยเหลือจนเป็นเหตุให้ถูกจับไปด้วยนะครับแต่ทางนี้ทางการมาเลเซียก็มีการดูแลเป็นอย่างดีและทางการไทยสามารถให้เหตุผลที่ชัดเจนได้ว่าเราไม่ได้มีการจงใจลุกล้ำน่านน้ำจนได้รับการปล่อยตัวมาในที่สุดนะครับด้านนางสาวเพชรรัตน์สำราญรัตน์ลูกสาวเจ้าของผู้ควบคุมเรือรายหนึ่งที่ถูกจับเข้าโผกอดพ่อทันทีที่ลงจากเรือก็บอกนะครับว่าเป็นห่วงพ่อมากพอรู้ว่าทั้งพ่อและเรือและลูกน้องโดนจับก็พยายามดิ้นรนช่วยเหลือทุกวิถีทางจนมาโล่งใจตอนได้รับสายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ทำให้มั่นใจได้ว่า พ่อต้องกลับมาได้อย่างปลอดภัยแน่นอน และฝันก็เป็นจริงนะครับ ต้องขอบคุณรัฐบาลกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้ความสำคัญไม่ทอดทิ้งประชาชน
อย่างไรก็ตามนะคะ เรือทั้ง 6 ลำอยู่ระหว่างกำลังยื่นขออนุญาตทำการประมงในฝั่งอ่าวไทยสำหรับกรณีนี้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เร่งสั่งการให้กรมประมงปรับปรุงระเบียบใหม่เพื่อให้การย้ายฝั่งทำการประมงสำหรับเรือที่ได้รับใบอนุญาตอยู่แล้วสามารถย้ายฝั่งได้ตลอดทั้งปีทุกประเภทเครื่องมือให้เหมาะสมตรงกับบริบทที่แท้จริงของชาวประมงโดยอยู่ภายใต้เงื่อนไขไม่เกินโควต้าปริมาณสัตว์น้ำสูงสุดที่ได้รับอนุญาตในพื้นที่ใหม่ส่วนเรื่องของวันทำการประมงให้ได้รับวันทำการประมงเท่ากับจำนวนวันทำการประมงปกติของเรือในพื้นที่ที่ขอย้ายไปแต่ต้องไม่มากกว่าจำนวนวันที่ได้รับอยู่เดิมซึ่งเรื่องนี้กรมประมงได้ออกประกาศกรมประมงเรื่องหลักเกณฑ์ในการเปลี่ยนพื้นที่การทำประมงแล้วเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 พร้อมได้นำส่งเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไปซึ่งคาดว่าอาจจะมีการประกาศใช้ไม่เกินวันที่ 15 กรกฎาคมนี้
ตอนนี้กรมประมงได้ออกประกาศกรมประมงเรื่องหลักเกณฑ์การ ย้ายพื้นที่ทำการประมงฉบับลงวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 ซึ่งท่านอธิบดีกรมประมงลงนามท่านบัญชาสุขแก้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ส่งไปเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษา ซึ่ง ผมประสานไปทางกรมได้รับความยืนยันว่าไม่เกินวันที่ 15 จะประกาศในราชกิจจาแล้วจะมีผลบังคับใช้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ 15 วันก่อนการเคลื่อนย้ายนะครับ ในประกาศมีรายละเอียดว่าเจ้าของเรือจะต้องยื่นคำร้องต่อกรมประมงนะครับ ว่าเป็นเครื่องมือประมงชนิดไหน จะย้ายข้ามฝั่ง เช่นอ่าวไทยไปอันดามันหรืออันดามันมาอ่าวไทยในช่วงฤดูวันไหน แล้วก็กรมประมงจะไปดูปริมาณสัตว์น้ำสูงสุดที่หรือ MSY ที่สามารถจะทำการประมงได้ของเครื่องมือประเภทนั้นๆ ถ้ายังมีปริมาณสัตว์น้ำเหลือในตัวเลขสายวิชาการก็จะอนุญาตได้มา แต่ถ้าเครื่องมือประเภทไหนมันเต็มศักยภาพแล้วก็จะไม่อนุญาตไม่ได้อนุญาตทุกลำหรือทุกประเภทเครื่องมือนะครับ